โดยเฉพาะกรณีที่ทหารกัมพูชานั้นใช้โล่มนุษย์ครับก็คือเอาชาวบ้านเนี่ยมาเป็นแนวหน้าในการมาประจันหน้ากับเจ้าหน้าที่ของไทยเราแล้วหนักกว่านั้นให้ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยแหละครับมาทำการตัดรั้วลวดหนามมาขโมยรั้วลวดหนามที่ไทยเราขึงเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กัมพูชามาวางทุ่นระเบิดเพื่อป้องกันไม่ให้กัมพูชานั้นลุกล้ำอธิปไตยของไทยมากกว่าเดิมนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นการตีเส้นอ้างสิทธิ์ไหนก็ตามแต่ตีเส้นของกัมพูชาตีเส้นของไทยดูจากหลักเขตแดนแล้วมีชาวบ้านกัมพูชากลุ่มเบิ้ลเริ่มเลยครับที่ล่วงล้ำอธิปไตยของไทยเราแล้วปรากฏสถานการณ์มันตึงเครียดบานปลายคุณผู้ชมฮะเพราะถึงขนาดที่ชาวบ้านกลุ่มนี้มาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยเราด้วยครับแน่นอนครับตามลำดับขั้นตอนของการควบคุมฝูงชนกับการดูแลความสงบในพื้นที่ก็ต้องเป็นคิวของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับแล้ววันนี้ถึงขนาดต้องใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางหลังจากชาวบ้านเขมรมาก่อกวนป่วนที่บ้านหนองหญ้าแก้วไม่หยุดไม่หย่อนครับแล้วถึงขนาดทำร้ายเจ้าหน้าที่ของไทยแล้วมีการระดมมวลชนมาเพิ่มและล่าสุดนี้ครับกองทัพบกทันกระแสเขาโพสต์เอาไว้ในเพจบอกเลยว่าบ้านหนองหญ้าแก้วเริ่มใช้กระสุนยางแก๊สน้ำตาชาวกัมพูชาทำร้ายเจ้าหน้าที่และระดมมวลชนกัมพูชาละเมิดข้อตกลงและแสดงการเป็นปรปักษ์นะครับ หลังจะเกิดความตึงเครียดบริเวณชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับเมื่อทหารกัมพูชาไปเกณฑ์ชาวบ้านซึ่งเอาละมีผู้หญิงด้วยมีผู้ชายมีผู้พิการด้วยเข้ามาบุกรื้อรั้วลวดหนามของไทยที่ทหารไทยเราติดตั้งเอาไว้เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าออกชายแดนโดยชาวกัมพูชายังมีการขโมยลวดหนามของไทยบางม้วนไปวางใกล้บ้านตัวเองด้วยนะครับเหตุการณ์นี้สร้างแรงกดดันต่อทหารและก็ตำรวจของไทยซึ่งปฏิบัติอยู่ในแนวหน้าเนื่องจากฝั่งทหารกัมพูชาใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ครับ แล้วคุณผู้ชมดูฮะ คือมากันเนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยมือเปล่านะมีอะไรมาบ้างมีไม้มีครีมเอามาใช้ในการตัดลวดหนามเอามาใช้ในการยกลวดหนามแล้วขโมยกลับไปฝั่งตัวเองแล้วแต่ละคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือมาด้วย เอามาทำไมครับถ่ายคลิปถ่ายรูปละหนึ่งหนักกว่านั้นคือไลฟ์สดอีกต่างหากครับเพื่อต้องการจะให้ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นเสมือนว่าชาวบ้านกัมพูชานั้นเป็นผู้ถูกกระทำแต่ความจริงแล้วชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยมากระทำกับเจ้าหน้าที่ของไทยเราแล้วไทยเราก็อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดฮะพอรู้ดีว่ากลเม็ดของทางกัมพูชานั้นต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกคะแนนสงสารเป็นผู้ถูกกระทำให้ได้ไทยเราก็พยายามอย่างถึงที่สุดครับแล้วจากความตึงเครียดซึ่งมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้หลายวันแล้วเมื่อวานก็ยิ่งตึงเครียดหนักเลยเนี่ยซึ่งตอนแรกเหมือนจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเอ๊ะตกลงในพื้นที่ความตึงเครียดมันเกิดจากอะไร แต่ไปไปมามาเมื่อวานนี้พอฟังโฆษกกองทัพบกแถลงก็ชัดเจนฮะว่าทหารกัมพูชาเขาเพิกเฉยแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยมาทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซะเองนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ครับมีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญด้วยเพราะไม่มีใครอยากเห็นภาพของการปะทะกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต่อเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต่อทางประชาชนพลเรือนแน่นอนหรือแม้กระทั่งพลเรือนกระทำต่อเจ้าหน้าที่ครับดังนั้นเพื่อพยายามจะคลี่คลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางคุณปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับพร้อมด้วยผู้บังคับการภูธรจังหวัดสระแก้วพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ตลอดจนรองผู้ว่าแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้นำเอกสารหลักฐานครับเดินเท้าข้ามแดนไปยัง พื้นที่ของปอยเปตจังหวัด บันเตียเมนเจยของทางกัมพูชานะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อไปยื่นหนังสือประท้วงครับกับทางผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชาเขากรณีที่มีชาวเขมรเนี่ยบุกลุกมาลื้อรั้วลวดหนามที่บ้านหนองหญ้าแก้วในตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วของไทยเราเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนแล้วก็ละเมิดต่อข้อตกลงร่วม GBC ที่มีการลงนามกันไปครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยบริเวณพื้นที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเกาะติดกันต่อคุณผู้ชมฮะว่าตกลงสถานการณ์ที่นั่นเนี่ยจะไปจบลงด้วยรูปแบบไหนยังไงนะครับจริงๆณขณะนี้ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งของกัมพูชายังคงละเมิดอย่างต่อเนื่องท่ามกลางข้อสงสัยของคนไทยแน่นอนครับถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้มีการออกประกาศมาแล้วจากนั้นนำประกาศที่ว่านี้เนี่ยแปะตัวเบิ้ลเริ่มเลยนะครับในพื้นที่ชายแดนที่ชาวบ้านกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยของไทยเรามาหลายสิบปีด้วยกันจนตั้งลกลากมีเป็นร้อยครัวเรือนเนี่ยนะครับก็แปะเอาไว้ทั้งประกาศภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษากัมพูชาด้วยบอกเลยว่าคุณเนี่ยกำลังละเมิดอธิปไตยของไทยเราอยู่นะแล้วขณะเดียวกันไทยเราเนี่ยจะดำเนินคดีกับคุณไม่ว่าจะเป็นตามพรบเกี่ยวข้องกับคนเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นตามพรบหรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ขอให้คุณทำการรื้อถอนแล้วก็เอาตัวคุณเองเนี่ยออกไปจากพื้นที่ด้วยแต่ปรากฏชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ไม่ฟังเพราะฉะนั้นไทยเราก็พยายามติดต่อไปหาทางการของกัมพูชาครับก็ไล่มาเลยฮะไม่ว่าจะเป็นระดับสูงสุดทางรัฐบาลทางกองทัพกัมพูชา แต่ใดๆทั้งปวงนิ่งเฉยครับชาวบ้านกัมพูชากลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็ยังคงละเมิดอธิปไตยของไทยเราอยู่เอาละทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการไปสอบถามเหมือนกันทางด้านของโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีว่าอย่างไรบ้างคือมีโอกาสไหมที่ไทยเราอาจจะจำเป็นต้องจับกุมชาวบ้านกัมพูชาซึ่งมาลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราแล้วใช้กฎหมายไทยอย่างที่ไทยเรามีการประกาศเอาไว้ในประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งทางด้านของพลตรีวินไทยเนี่ยก็มีรายงานข่าวนะครับว่าได้ชี้แจงถึงเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้มาตรการทางกฎหมายจับกุมชาวกัมพูชาในทันทีว่าเป็นเพราะฝ่ายกัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์แล้วก็มีสื่อมวลชนต่างชาติหลายสำนักอยู่ในพื้นที่ด้วยหากใช้กำลังเข้าไปจับกุมอาจจะทำให้ภาพที่ปรากฏออกไปถูกตีความว่าทหารไทยทำร้ายชาวกัมพูชาได้ซึ่งก็จะส่งผลเสียอีกต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลกเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่มีเวลาพอที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับสื่อต่างชาติในขณะนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องปรับแผนโดยเริ่มจากการใช้ฝ่ายปกครองเข้าไปเจรจาก่อนหากสถานการณ์ยังควบคุมไม่ได้จึงจะยกระดับเป็นการใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาดูแลสถานการณ์ตามกฎหมายปกติแล้วพลตรีวินไทยยังพูดเพิ่มเติมถึงการประชุมของ GBC นะครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่ผ่านมาว่าตอนนั้นกัมพูชาก็ได้รับปากว่าจะพิจารณาเรื่องปัญหาการลุกล้ำชายแดนพร้อมขอเวลาสื่อสารภายในหน่วยงานอย่างไรก็ตามทางการไทยก็ได้ทำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงไปยังสื่อต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนแล้ว แล้วก็ระบุชัดเจนว่าหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำอีกไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการที่สูงขึ้นยกระดับขึ้นมารวมถึงการใช้กำลังทหารบังคับใช้ตามกฎอัยการศึกด้วย แล้วโฆษกกองทัพบกก็ย้ำนะครับการดำเนินการทุกขั้นตอนต้องเป็นไปอย่างรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุณผู้ชมฮะนี่คือโจทย์ยากโจทย์หนึ่งของไทยเรานะครับเพราะกัมพูชาไม่ได้มีแต่ชาวบ้านฮะมีนักข่าวต่างชาติอยู่อีกแล้วตัวเองก็ไลฟ์ไปด้วยอีกต่างหากแล้วก็ไม่รู้ว่านักข่าวต่างชาติของฝั่งกัมพูชาเขาเนี่ยได้ข้อมูลไปอีท่าไหนบ้างนะครับตกลงรู้ไหมว่าแผ่นดินที่ตัวเองเหยียบอยู่เนี่ยนั่นคือพื้นที่อธิปไตยของไทยเราหรือว่าโดนกัมพูชากรอกหูไว้หมดแล้วว่าตกลงพื้นที่ที่อยู่นั้นเป็นของใครกันแน่อันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกครับที่ไทยเราต้องเร่งทำความเข้าใจกับผู้สื่อข่าวต่างชาติก่อนที่จะใช้มาตรการอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นการยกระดับขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆยกระดับทีละนิดทีละหน่อยโดยเริ่มต้นจากการใช้ตำรวจปราบฝูงชนก่อนนี่แหละครับตำรวจปราบจลาจลก็ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้จากรายงานข่าวของเพจกองทัพบกทันกระแส ก็ใช้แก๊สน้ำตารวมไปถึงการใช้กระสุนยางด้วยรอดูซิว่าชาวบ้านกัมพูชาซึ่งถูกทหารกัมพูชาใช้มาเป็นโล่มนุษย์จะมาลื้อรั้วลวดหนามของไทยแล้วเนี่ยจะถอยหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับเดี๋ยวเชื่อได้เลยครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็ต้องไปบิดข่าวให้ตัวเองดูได้เปรียบให้ตัวเองดูน่าสงสารจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเดี๋ยวไทยเราก็ต้องมีความจำเป็นแล้วชาวเน็ตไทยก็ต้องทำหน้าที่ช่วยกันเช่นเคยครับในการตีความจริงเรื่องนี้ไปสู่เวทีประชาคมโลกให้ได้นะครับเพราะมันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นคู่ขนานกันเรารายงานความจริงกัมพูชาพยายามจะบิดเบือนไปอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจับตาดูพื้นที่นี้แล้วเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ให้ดูแผนที่ไปครับคือไม่ว่าจะเป็นการตีเส้นแบ่งเขตแดนตามการอ้างสิทธิ์ของฝ่ายใดก็ตามแต่เส้นแดงคือกัมพูชาเส้นน้ำเงินคือฝั่งไทยหรือแม้กระทั่งหลักเขตแดนไอ้จุดที่มันมีปัญหาอยู่ณเวลานี้ครับก็เป็นจุดซึ่งล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเองเดี๋ยวรอดูฮะการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหนอย่างไรกับบริเวณพื้นที่ของบ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วทีนี้อีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งก็หวังว่าจะสงบแล้วจากนี้ไปต้องรอดูด้วยว่าความจริงใจกัมพูชาเป็นยังไงบ้างก็คือที่จังหวัดตราดนะครับก่อนหน้านี้ที่มีการรายงานแล้วเห็นข้อมูลเนี่ยก็น่าตกใจในระดับหนึ่งปรากฏว่าตั้งแต่มี MOU 43 มาฝั่งของกัมพูชาเนี่ยมีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามายังพื้นที่จังหวัดตราดเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยนะครับปาเข้าไป 17 จุดด้วยกันนะครับแต่เอาละ 17 จุดที่ว่านี้ทางกองทัพเรือซึ่งดูแลจันทบุรีกับตราดอยู่เนี่ยก็สามารถไล่กัมพูชาออกไปได้แล้วแต่ก็ยังมีบางจุดอยู่ซึ่งยังมีสิ่งปลูกสร้างก็ดีหรือแม้กระทั่งทางด้านของคูเลตอยู่ก็ดีเนี่ยมีการต้องรื้อถอนทำลายออกไปด้วยแต่เดี๋ยวจับตาดูพื้นที่ในอำเภอเมืองตราดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลตะกางไม่ว่าจะเป็นตำบลชำรากสำคัญเลยฮะที่นี่รวมไปถึงตำบลแหลมกลัดแล้วก็ตำบลไม้รูดแล้วก็อีกหนึ่งอำเภอนอกจากอำเภอเมืองนะครับก็คืออำเภอคลองใหญ่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ความตึงเครียดอาจจะไม่ได้เท่ากับพื้นที่ภาคหนึ่งกับพื้นที่ภาคสองแต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราก็ยังเป็นกังวลอยู่เช่นเดียวกัน แล้วพอพูดถึงพื้นที่ภาคหนึ่งซึ่งดูแลสระแก้วไปแล้วแล้วยังต้องรอดูซิว่าจากการที่ไทยเราไปยื่นหนังสือโดยผู้ว่าสระแก้วถึงผู้ว่าบันเตียเมนเจยจะมีความเคลื่อนไหวที่ฝ่ายกัมพูชาจะมาดึงคนตัวเองดึงชาวบ้านตัวเองกลับไปยังฝั่งตัวเองไหมแล้วเนี่ยรวมถึงพื้นที่จันทบุรีกับตราดขณะเดียวกันพื้นที่ของภาคที่2อันนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับกับพื้นที่อีสานตอนใต้เพราะว่าวันนี้เองครับทางเพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์บอกเอาไว้เหมือนกันว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ละเมิดข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับกรณีของการใช้คณะผู้สังเกตการณ์ที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณจุดที่ทางกัมพูชาเนี่ยพาคณะผู้สังเกตการลงพื้นที่มาดูด้วยก็คือที่ช่องอานม้า จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เดี๋ยวรอดูกันต่อเพราะฉะนั้นก็ครอบคลุมหมดฮะกับความยังไม่แน่ไม่นอนณเวลานี้เกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งยังคงต้องรอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ากัมพูชาจะจริงใจในการทำข้อตกลงไหมไล่มาตั้งแต่พื้นที่กองทัพภาค 1พื้นที่กองทัพภาค 2ตลอดจนพื้นที่กองทัพเรือจันทบุรีกับตราด แล้วพอพูดถึงกองทัพภาคที่ 2คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยทางด้านของกองทัพภาคที่ 2ก็มีการรายงานข่าวนะครับเป็นการสรุปผลงานในรอบปีกรณีที่สามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า150ล้านเม็ดมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับนำมาโดยทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับพลโทบุญสินพาดกลางครับได้มีการสรุปเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 68 และการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกับกองกำลังป้องกันชายแดนในการซีลแนวชายแดนประกอบไปด้วยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองกำลังสุรนารีและพื้นที่ที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนใน7จังหวัด 25 อำเภอมีหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหน่วยรับผิดชอบในเขตพื้นที่ตอนในดำเนินการซึ่งทางกอรมนจังหวัดทั้ง 20 จังหวัดก็บูรณาการกับส่วนราชการจังหวัดร่วมกันดำเนินการนะครับแล้วผลที่ออกมาคือ 1 ตุลาคม 67 จนถึง 31 สิงหาคม 68 จับกุม บรรดาเครือข่ายค้ายาได้เนี่ย 1,084 ครั้งผู้ต้องหา 1,453 คนของกลางเป็นยาบ้า 150 ล้านเม็ดนะครับยาไอซ์ 8,516 กิโลกรัมเฮโรอีน 151 กิโลกรัมเคตามีน 796 กิโลกรัมและอื่นๆมูลค่าเบ็ดเสร็จคือมากกว่า 10,700 ล้านบาทคุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยลงพื้นที่ไปบรรยายพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ท่านแม่ทัพก็เดินทางลงพื้นที่ไปอย่างที่บอกครับคือที่อำเภอเมืองนครพนมนะครับไปที่มหาวิทยาลัยนครพนมกับการบรรยายเล่าเรื่องจากแนวหน้าและการรักษาอธิปไตยเดี๋ยวจับตาดูนะครับว่าท่านแม่ทัพเนี่ยคือกำลังจะเกษียณอายุราชการอยู่แล้วในวันที่ 30 กันยายน 68 นี้แล้วช่วงนี้เรียกได้ว่าคือท่านได้มีการหว่านเมล็ดเลยฮะเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกความรักชาติให้กับเยาวชนไทยนะครับความหวงแหนผืนแผ่นดินไทยรวมถึงท่านก็เดินสายไปในแต่ละจังหวัดเพื่อไปตอบคำถามที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีบางกลุ่มตั้งคำถามเอาไว้ว่าทหารมีไว้ทำไมซึ่งพลโทบุญสินก็จะพูดในหลายๆวาระในหลายๆเวทีอย่างชัดเจนนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่นครพนมนะฮะนี่ครับเรียกได้ว่า แม้ท่านกำลังจะเกษียณไปแล้วแต่เชื่อได้ว่าเรื่องของการสมัครทหารก็ดีซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดแล้วปรากฏว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากเพราะว่าการเปิดนั้นก็สะดวกสบายมากขึ้นในการสมัครเป็นทหารด้วยผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในภาพรวม